ลองมองมุมใน แง่นักลงทุนบ้างครับ sector ไหนที่ยังมีความน่าสนใจ รวมถึงมี ความ laggard ของตัวหุ้นในกลุ่มที่ว่าสามารถลงทุนได้ในช่วงไตรมาส 4 ที่มีความเสี่ยงสูงบ้างนะครับ
ครับ ผมชอบตัวของกลุ่ม รับเหมาก่อสร้างแล้วก็วัสดุก่อสร้าง นะครับ ที่ชอบในตอนนี้เพราะว่าผมมองว่าหนึ่งเนี่ย นโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายภาครัฐ หรือการลงทุนเนี่ยผมคิดว่าปี งบประมาณปี 56เนี่ยคงจะต้องเร่งขึ้นเพราะว่า ความเสี่ยงภายนอกเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วก็ เรื่องของการลงทุนเนี่ยในรอบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีการดำเนิน การอย่างต่อเนื่องด้วยคือไม่ได้เป็นการ พูดแล้วก็ไม่เกิดขึ้นพูดง่ายๆเพราะจริงๆเราถ้าเราพูดถึงการลงทุนของรัฐเช่นเรื่องรถไฟฟ้านะครับเรื่องรถไฟรางคู่ รถไฟความเร็วสูง อะไรต่างๆเหล่านี้จริงๆพูดกันมานานแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่าด้วยจังหวะเวลาในปัจจุบันเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น หุ้นกลุ่มนี้ผมคิดว่ายังมองว่าเป็นช่วงเริ่มต้น ของการปรับขึ้นนะครับของทั้งราคาของทั้งผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะครับ ซึ่งมันก็คือรับเหมาก่อสร้างแล้วก็วัสดุก่อสร้าง ผมว่าวัสดุก่อสร้างนี่ยังเป็นกลุ่มที่ยัง laggard ถ้าคำถามว่า laggard ผมว่าวัสดุก่อสร้างยังเป็น laggard ถ้าเราดูการประมาณการกำไรของหุ้นในกลุ่มนี้ผมเชื่อว่ายังนักวิเคราะห์ยังไม่ได้มองกลุ่มนี้เนี่ยดูดีมากนักโอกาสที่จะมีการอัปเกรดผลประกอบการผมว่าเป็นไปได้ นะครับ ถ้าลองลงไปผมคิดว่าก็ยังเป็นอสังหาริมทรัพย์ นะครับแต่อสังหาริมทรัพย์เนี่ยราคาหุ้นคงไม่ได้ laggard แล้วนะครับแต่ราคาหุ้นยังไม่ได้ over ยังไม่ได้สูงเกินไปแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบการปรับตัวขึ้นก็ยังถือว่า ไม่ได้มากเท่ากับพวก เช่นยานยนต์เช่นค้าปลีกเช่นโรงพยาบาลเช่น ICT เป็นต้นนะซึ่งที่ผมระบุมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นพวกหุ้นเกี่ยวกับการบริโภคในประเทศทั้งหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเรียนนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งง่ายๆก็คือ cycle ของตลาดหุ้นนะฮะหรือธีมของตลาดหุ้นจากนี้ไป อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยจากเรื่องของ consumption play เป็น investment play นะครับก็คือไปทางฝั่งของการลงทุนภาครัฐมากขึ้นนะครับ
ครับส่วนการลงทุนภาครัฐเนี่ยมองว่าจริงๆจะทำให้หุ้นกลุ่มนี้ drive to ได้มี upside มากน้อยเพียงใดในกลุ่มนี้ถ้า
ผมมองว่า upside มีค่อนข้างมากนะครับ upside ที่มีค่อนข้างมากเนี่ยมันจะเกิดจากเรื่องของ คือต้องเรียนไว้ก่อนว่าการที่หุ้นจะขึ้นได้มันต้องมองเห็นว่ามีโอกาสที่กำไรจะเพิ่มขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าสิ่งที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เนี่ย ผมเชื่อว่ายังไม่ได้เป็นการคาดการณ์ 100% ของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นที่จริงเพราะว่าความไม่แน่นอนของโครงการต่างๆเนี่ยมันยังมีอยู่ในใจยังมีอยู่ในความรู้สึกของนักลงทุนและนักวิเคราะห์ ดังนั้นถ้าเกิดว่า สิ่งที่ผมคาดก็คือรัฐบาลเดินหน้าได้เร็วเดินหน้าได้จริงเนี่ย โอกาสที่ ผลประกอบการหรือโอกาสที่นักวิเคราะห์เขาจะคาดการณ์กำไรที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ ให้มูลค่าหุ้นที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะเป็นไปได้ นะพูดง่ายๆคือมันยังอยู่ในช่วงของการปรับประมาณการขึ้นนะ cycle ของ earnings มันยังเป็น up cycle อยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นช่วงที่กำลังจะเรียกว่า peak แล้วแล้วจะลงยังไม่ถึง peak นะครับซึ่งจะแตกต่างจากหุ้นบางกลุ่มซึ่ง เรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าอย่างเช่นค้าปลีกเป็นต้นเนี่ยเราเรียกว่าเราเห็นเกือบจะหมดแล้วแหละว่าจะมีการขยายสาขาเท่าไหร่เราเห็นหมดแล้วว่าการเติบโตในแต่ละปีจะเป็นเท่าไหร่โอกาสที่จะมีอะไรที่จะดีกว่านี้อีกเนี่ย มันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่านักวิเคราะห์ก็ทำกันบ้านข้อมูลกันนะครับราคาหุ้นก็ขึ้นมานะครับลักษณะนี้จะแตกต่างจากอย่างที่ผมบอกแน่นอนถ้าเทียบความเสี่ยง ผมคิดว่าการลงทุนในรับเหมาก่อสร้างหรือวัสดุก่อสร้างก็ต้องมีความเสี่ยงมากกว่าค้าปลีกอยู่แล้วล่ะนะเพราะว่าด้วยลักษณะธุรกิจแต่ด้วยลักษณะของ ราคาและความคาดหวังกับผลประกอบการเนี่ยผมคิดว่าในกลุ่มของ วัสดุก่อสร้างหรือรับเหมาก่อสร้างเนี่ยยังมีโอกาสให้นักวิเคราะห์ได้มีโอกาสปรับประมาณการขึ้นได้บ้างนะครับ
ครับในกลุ่มวัสดุก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างรวมถึงเมื่อกี้ที่พูดถึงอสังหาเนี่ยเรามองตัวไหนเป็น top pick ของเราไหมฮะในมุมมองของกิมเองนะครับ
ครับผมมองว่าตัวส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าหุ้นอย่างปูนซีเมนต์ไทยเป็นตัวแทนนะครับเพราะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ต่างชาติสามารถเข้ามาลงทุนได้นะครับ หุ้นในกลุ่มของรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเราก็ชอบอย่างถ้าเป็นหุ้นขนาดใหญ่เราก็ชอบตัวของ STECON นะครับถ้าลองลงมาเราก็อาจจะชอบหุ้นอย่าง TTCL เป็นต้นนะครับ
แล้วกลุ่มอสังหาครับผม
กลุ่มอสังหาเนี่ยเราชอบอย่างเช่นตัว Quality House ซึ่งยังไม่แพงมากนะครับชอบอย่างเช่นตัวของพฤกษาตัวของ AP นะครับ
ครับ เมื่อกี้พูดในตัวของ demand ของอสังหานิดนึงนะครับมองว่า demand เนี่ยจะตกลงไปไหมครับเพราะว่าจากมุมมองของเศรษฐกิจโลกที่อาจจะมีความชะลอตัวลงแล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงเนี่ยจะทำให้หลายฝ่ายเนี่ยอาจจะเกิดการชะลอการซื้อบ้าน
ครับ คือผมคิดว่าการชะลอของเศรษฐกิจโลกเนี่ยเป็นการชะลอ ก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นการทำให้ กำลังซื้อของ ผู้ที่ต้องการจะซื้อบ้านจริงๆเนี่ย ลดลงไปมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าความต้องการซื้อบ้านไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับอันที่สองเราต้องไม่ลืมว่าในประเทศไทยเองเราก็เป็นประเทศที่ มีเศรษฐกิจที่เรียกว่าโครงสร้างเศรษฐกิจตอนนี้ก็มีการจะพูดง่ายๆคือมี คนต่างชาติเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมืองไทยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเรากำลังจะพูดถึงอนาคตของ AEC ด้วยอะไรด้วยเพราะฉะนั้นความต้องการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปซึ่งคำว่าอสังหาริมทรัพย์นี้เราไม่ได้หมายถึงว่าบ้านอย่างเดียวอาจจะหมายถึงบ้านเดียวหมายถึงทาวน์เฮาส์หมายถึงคอนโดหมายถึง อาคารให้เช่านะฮะ service apartment อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย demand ของ สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ายังมี real demand อยู่ นะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยจริงๆผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยคงกลับเข้าสู่ ลักษณะที่เรียกว่าอาจจะเป็นการทรงถึงลงแล้วล่ะ นะครับซึ่งการที่มีดอกเบี้ยต่ำเนี่ยมันก็จะเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งเหมือนกันให้กับไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนนะครับซึ่งมีเงินมากแล้วอาจจะไม่ต้องการฝากเงินไว้นะครับเพราะว่าให้ผลตอบแทนต่ำก็อาจจะมาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็ได้หรือว่าผู้ที่จะกู้เงินนะครับก็ไม่ได้เป็นภาระมากนักซึ่งถ้าดอกเบี้ยมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาบ้างเนี่ยก็อาจจะช่วยได้บ้างนะครับแต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะ หนีไปไม่ได้เลยก็คือต้องมีความมั่นใจซึ่งก็คือต้องขึ้นกับภาพเศรษฐกิจซึ่งก็อย่างที่ผมเรียนไปถ้ามองถึงเศรษฐกิจไทยปีหน้านะครับต้องเรียนว่าคงจะโตน้อยกว่าปีนี้แน่เพราะปีนี้โตเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 5 5.5% นะครับปีหน้าเนี่ยก็อาจจะโตต่ำกว่านั้นก็คงจะอยู่ประมาณ 4.5 ถึง 4.7% นะครับแต่ว่าการที่มีเศรษฐกิจที่อ่อนลงมาเนี่ย ส่วนสำคัญเป็นการอ่อนลงมาเนี่ยจากเรื่องของภาคของการส่งออกนะมันไม่ได้เกิดขึ้นจากส่วนของเศรษฐกิจในประเทศทั้งหมดนะครับก็ต้องเรียกว่ายังมีตัวช่วยอยู่บ้างแล้วก็ ผมคิดว่าการใช้จ่ายภาครัฐนี่แหละก็คงจะทำให้ ระดับของการขยายตัวของเศรษฐกิจเองก็คงจะประคอง สถานการณ์ไปได้ซึ่งก็คงจะทำให้ความต้องการใช้อสังหาความต้องการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็คงไม่ถึงกับ ถดถอยลงไปนะครับ
ครับ
คือกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยช่วงนี้มันเป็นฤดูกาลด้วยนะ
มี seasonal
สองก็คือว่าผมคิดว่าการเดินทางของจริงๆคนที่เข้ามาในเมืองไทยอาจจะไม่ได้มาเที่ยวก็ได้นะอาจจะมาทำธุรกิจก็ได้ซึ่งมันจะผ่านมาที่เรื่องของ AOT มันจะผ่านมาเรื่องของสายการบินแล้วก็ผ่านไปที่เรื่องของโรงแรม มันก็แล้วแต่ว่ามันจะไปทำอะไรกันนะครับแต่ทั้งหมดมันจะผ่าน AOT นะฮะ แต่หุ้นมันขึ้นมาแล้วล่ะมันก็ไม่ได้ว่าต่ำแล้วนะแต่จะบอกว่าเรื่อง AEC ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับนึกภาพง่ายๆคือประเทศไทยก็คงจะเหมือนฮ่องกง คนจะไปจีนก็ไปฮ่องกงก่อนเหมือนไทยอ่ะถ้าคนเหมือน AEC ถ้าคนอยากจะไปลาวไปพม่าอาจจะมาไทยก่อน เพื่อมา study แล้วค่อยเข้าไปเพราะว่า facility ที่นี่มันดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยว ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ดีของไทยคือว่าเรามีนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่คือจีนอินเดีย คือยุโรปเนี่ยหายไปแล้วคือน้อยไปแล้ว แต่ยุโรปที่ยังเข้ามาเยอะจะเป็นรัสเซียซึ่งรัสเซียเป็นเศรษฐกิจที่ขยายตัวดี แต่เรามีนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่คือจีนอินเดียก็คืออันนี้อาจจะได้ปริมาณเข้ามา เยอะแต่ว่าแน่นอนคุณภาพคงไม่เท่ากับนักท่องเที่ยวยุโรปเพราะนั่นคือเขากระเป๋าหนักมาก แต่ว่าจำนวนจะเข้ามาเยอะคือจีนอินเดียซึ่งคนเหล่านี้ก็ นับวันนับวันคนรวยจะมากขึ้น นะครับคือเศรษฐกิจจะชะลอตัวลงก็แล้วแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของคนมีตังก็จะมากขึ้นเพราะฉะนั้นจำนวนคนที่จะมา เที่ยวเนี่ย มันจะมากขึ้นนะครับ